โอ้ยเฮ้ยต่อด่านสี่เลยดีกว่า ใช้ตัวอะไรดี แซกแซกนั่นแหละ อะไรดีว่ามันต้องเท่กว่านี้หน่อยครับเปลี่ยนสีรองเท้าครับ นี่เปลี่ยนใส่อันนี้ครับ ทรงผม นี่ โอ้ยถุยเหอะ นี่นี่ยังไงดีตา ลูกตาเอากากากกากากหน่อย นี่ <laughs> จากแซกกลายเป็นพักไปแล้ว ชื่อพัก ปากล้อเล่นล้อเล่น What does the fuck say ถุย เอิมนี่ หน้าตามันต้องพิกลชิบหายแล้ว What does the ทุย เออ มันต้องตัวนี้แหละ ตอนนี้ตัวละครของเรามีชื่อว่า Prux นะครับ นี่ต่อด่านสี่ Game Evolution นี่แหลกชิบหายเลย อัดทีไรแหลกทุกทีสัตว์มามามากูข้างบน อุ้ยเฮ้ยแม่งมีลูกซอง อย่าใช้ลูกซอง อย่าใช้ลูกซอง อย่าใช้ซอง อุ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่ใช้ซองมึงก็ใช้เลื่อยนะ งั้นเจอเลื่อยกู นี่ล่วง เอากูก็ล่วงว่ะ เก็บปืนเก็บปืนเออนี่มึงเคยเห็นเปล่าจิ้งจอกหน้าตาดีอย่างกูเออเล่นปืนรัว เอาดิ เอ้ยล่วงอีกแล้ว แม่งแหลกพิกลว่ะ กระตุกกระตุกเอ่อ ช่างมันอาจารย์อาจารย์โอ้เวนเวนอาจารย์อ๋อมันกระตุกกระตุกอ๋อมาดิมาดิจิ้งจอกขาโหดรอแล้ว นี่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 เล่นบาเรียรอ เฮ้ย ได้ระเบิดว่ะ กูลุยเอง กูลุยเอง โอ้ ตายคู่ รีบรีบเกิด เอ้าโห นี่พวกมึงลุมกูเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นขาโหด เอ้ย ชิบหายแล้วไง อย่าเล่น อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลุมกูเหรอมึงลุมกูเหรอมึงลุมกูเหรอเฮ้ย ลงมาข้างล่าง เอ้า ไม่ได้ให้ลงอย่างนั้น กูหมายให้ลงมาชั้นล่าง ไม่ใช่ให้ลงแบบ โอ้โห งั้น เฮ้ย เอ้ย แผนชั่ว เอาเอ้ย แม่งเด้งหล่นอีก ทำไม ถ้าไม่ติดว่าแหลกนะ พวกมึงตายไปตั้งแต่ stage แรกแล้ว ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ stage ดิ กูมาละเมออะไรเนี่ย ละเมอด่านเหรออ๋อนั่นไง ใหม่เลยมาใหม่ หมาป่าไม่มีทางแพ้ซอมบี้หรอก มาแล้ว นี่ นี่แผนโคตรชั่วเลย บ้างเรียบร้อย เรียบร้อย เอ้า มึงไม่ตายเหรอเนี่ย นี่ไง เออ โดดมาข้างบน เอ้า เฮ้ย อย่าเก็บดาว no ถ้าเก็บดาวแล้วมันจะอมตะใช่ไหมเนี่ย ละเมอพูดคนเดียว กูบ้าเปล่า เออ ไม่มีใครมาแคสอะไรกับกูเลย เพลงกู เอ้ย เกมที่กูเล่นแต่ละอันแม่งก็กาก เนื่องจาก โอ้ กูไม่ได้ cast ในคอมซะด้วย กู cast ในโน้ตบุ๊ก ซึ่งโน้ตบุ๊กคุณก็รู้ว่ามันกากอยู่แล้ว เออ เฮ้ย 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 เอาแล้วไงกู ว่าละ ศพกระจาย บัง ยังจะประเดิมศพกูอีกเนาะ shotgun มา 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 กู shotgun นะ กู shotgun นะ อย่าเสือกนะ กู shotgun อ้าว shotgun หมดวะ อ้าว เลื่อยแม่งก็หาย เอ้ย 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 เลื่อย เลื่อย เอ้ย เอ้ย ร่วง Success Continue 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 ว้าว เสร็จแล้วเว้ย ด่านนี้เรามากันอย่าง professional นะครับ เราจะเล่นกันแบบใจเย็น เฮ้ย ตัวอะไรโผล่มา โอ้โห ตกใจ โอ้ ไม่ได้ตกใจหรอก กูฟอร์มเองนั่นแหละ แถไปเรื่อย นี่ เฮ้ย เอาของกูมา นี่ไง เอา เห็นไหม หมดเลย อาวุธกูหมดอายุขัยเลย มาดิ มาดิ กล้าปะ อุ้ย โอ้โห ตกใจ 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 อุ้ย อย่าฟาด กูเสียว อย่าฟาด บวก เอา ชิบหายละ เอางั้นกูใช้อาวุธของมึงมั่ง เอ้ย นี่ไง จับแม่ง จากนั้นก็ บัง headshot ไม่ตาย พ่องเป็นอมตะเหรอ บัก บัก อุ้ย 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 โอ้โหย สเต็ปนายยอดมากเลยอะ แล้วอีสิงโตอะไรมันไปคาอะไรอยู่ตรงนั้น มึงอย่าแย่งอาวุธกู เฮ้ย กูนึกว่ากูได้นะ มึงขโมยกูอะ นี่ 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 บัง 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 สี่จุด บังทองแถมหนึ่งจุด เรียบร้อย achievement zone R โอ้โห กูบ่นเหี้ยอะไรคนเดียววะ เอ้ย จบโซน 1 สักที